สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้รื้อ ต้นหอมญี่ปุ่นลงในกระถางใหม่ เพราะว่านี่กระถางเก่ากระถางเก่าเขามัน ทำให้รากมันลอย กระถางหนึ่งแยกออกได้สามต้น งงเงงงงงเลยโค้งไปโค้งมา จะรอดหรือเปล่า ได้สามกระถาง ต้นใหญ่มากเลย เอาเรียงเรียงกัน โอ้ที่เหลือเอาไปทำอะไรกินนี่ ไป นี่ยอดใหญ่มากเลย เอาไปผัดเนาะ เอาไปผัด ผัดก้านเดียวก้านนี้มันหักค่ะ โอ้โหใบ นี่คือใบหอมญี่ปุ่นค่ะ ตัดออก ตัดใบเขาออก มันเดี๋ยวมันหนัก อันนี้เอาไปผัด โอ้ย ตายแล้ว หักอีกแล้ว ตัดออกมั่ง ดูผัดก้านเดียวก็ อิ่มแล้ว แล้วก็จะไปรดน้ำแล้วก็ตั้งไว้ในร่มสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยเอาออกมา จะรอดไหม นี่จ้ะ